ก้ม ก้มไปเลยเออเออนั่นไปไป
อ่ะถีบอีกครับลุง
เอาทีบ ทีบ
อ่ะปั่นจักรยานครั้งแรกในรอบกี่เดือนเนี่ย
กุมภา
ตั้งแต่กุมภา
เออเออมีนาสิมีนา มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
อ่าลองแขนไหมลองแขนด้วยไหม
อ้าวอ้าวแขนด้วยอ้าว
แขนด้วยไหม
อ้าวทำแขนดิเออ
โอ้ โหแขนก็ไปได้
อ้าว อ้าวแขนอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวทำเออเออ ไป เออ เออ
โอ้ยาเชียร์ดี
เอาไป
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ
เอาขาด้วยเอาขาด้วยเอาขาด้วยอ่ะ
ไป เอาขาด้วยเอา เอาขาด้วย
ไปพร้อมกันได้หรือเปล่า
เออเอา เอา
โอ้โหเยี่ยม
เอา เอามือด้วยขาด้วยเอาพี่เอาพร้อมๆกันนะ
ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็เก่งละ
ได้ไหม <laughs>
เก่งมาก
เออ เอาเออเอามือ